แต่วันนี้จะพาทุกคนไปดูว่ามันใหญ่มากแค่ไหน ทุกคน
เหนื่อย
แค่เหนื่อยทั้งคนถ่ายทั้งคนกำลังถ่าย
ดูดิโอ้โหเห็นว่าต้องไปเดินไปนู้นยิ่งไกลมาก
ทุกคน มันสุดลูกหูลูกตาไหมคะ กลัวมีอะไรมาแช่ด้วยเลย
ใช
เออตกลงมา
กั่บน้องๆสัตว์โลกน่ารักของเรา
เอาเลยเอาเลย
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง CRAZYUS นะครับผมวันนี้เรามีความพิเศษที่อยากจะพาทุกคนมาดูกัน
วันนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนมารีวิวบ้านพักอีกแล้วนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โซเนวาคีรีเกาะกูดนะคะ
โซเนวาคีรี ใช่
จริงๆแล้วทุกคนน่าจะเคยเห็นคลิปเรามาที่นี่แล้วในช่วงที่เรามาดูงาน
ใช่
เพราะว่าเราพาตัวแทนจำหน่ายของเราหรือ partner ของ Rosgold เนี่ยมาเที่ยวกันที่นี่ประมาณ200กว่าคน ซึ่งตอนนี้นะคะก็คือเป็นวันที่10แล้วเพิ่งมีโอกาสและเวลาได้ถ่ายวิดี่โอ
เป็นวันสุดท้ายแล้ว ใช ซึ่งห้องที่เราจะมาพาทุกคนไปดูในวันนี้ใน Soneva Kiri เนี่ยก็คือห้องสุดฮอตที่นะครับไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่มาเยี่ยมชมนะครับที่นี่หรือว่าแบบรีวิวทาง YouTube ส่วนใหญ่ก็จะเป็นห้องพักแห่งนี้นั่นก็คือห้องพักที่ใหญ่ที่สุด
แต่วันนี้จะพาทุกคนไปดูว่ามันใหญ่มากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันนะ แต่ก่อนอื่นก็คือเราก็อยู่ตรงข้างหน้าที่เป็นที่จอดรถ buggy นะคะ ตรงที่จอดรถ buggy ก็จะมี2ที่เลยนะ ก็คือเขาจะให้เรามาประมาณ4คันสำหรับรถ buggy เนี่ยปกติข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมีเลขห้องของแต่ละห้องนะคะ แต่ว่าสำหรับครั้งนี้ก็ค่อนข้างที่จะพิเศษ แล้วก็ขอบคุณทางโซเนว่ามากๆเลย น่ารักมาก ก็คือสลักชื่ออันใหม่ให้เราเลยนะคะ ก็คือเป็นคุณแวววัน and family นะคะ รอบนี้วาวก็ถือโอกาสพาครอบครัวทั้งครอบครัวมาด้วยเป็น10คนเลย เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในกันเลยดีกว่า ทุกคนดูคือใหญ่มากนะคะ แล้วก็ทางเข้าก็คือยาวมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากี่กิโลค่ะ
กี่กิโลเลยเหรอ
นี่ไม่ไกล
กี่กิโลเลยเหรอ
เปิดบ้านของเราค่ะ นี่นะคะเข้ามา ก็จะพบเจอกับ
ว้า
กับ
อะไรก่อน
ฟลอเย่ไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าส่วนกลาง
เขาเรียกว่าอะไร ส่วนกลาง
ใช่
เดี๋ยวเราพาไปดูข้างในเลยดีกว่า นี่ก็จะเป็นห้อง sea view ที่สวยที่สุดในรีสอร์ทนี้นะคะ ในเกาะแห่งนี้ นี่ยาวมากถึงมากที่สุด เปรียบเสมือนสระว่ายน้ำแบบของโรงแรมเลยอะทิปก็คือเป็นยิ่งใหญ่มาก ไม่ได้เป็นแค่แบบพูลวิลล่าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนั้นก็จะมีสไลเดอร์ด้วย เดี๋ยวเราพาไปดูนะคะ
สังเกตดูว่าบริเวณนี้มันจะเป็นลักษณะของ Infinity Edge Pool นะครับก็คือเรียกได้ว่าไม่มีขอบ
ไม่มีขอบ
นะฮะก็เหมือนกับว่ามองก็ไปเลยยาวไปถึงทะเลตรงนู้นเลย
มันก็จะสบายหูสบายตา
ใช่ใช่แต่ตรงนี้ก็แดดร้อนมาก
นะคะแต่ว่าตรงนี้ก็คือใครออกมาพอดีนะคะคุณตา ไปดูห้องนี้กันดีกว่า
บริเวณนั้นคืออะไรครับวาวครับ
ห้องนี้นะคะ เป็นห้องที่เป็นห้องนอนประมาณห้องนอน2แล้วกัน เรายังไม่ได้พาไปดู master นะ ห้องนี้เนี่ยจะได้ take view ทะเลแบบสวยมากนะคะ
เต็ม
เดี๋ยวไปดู ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็คือจะเป็นห้องของคุณตาคุณยายนะคะ ก็คือเป็นห้องที่แบบ ลอง pan view ออกไปดูตื่นมาก็จะเป็นแบบนี้เลย
ไม่ให้เห็นผ้านะผ้าตากอยู่
<laughs> แล้วตรงนี้นะคะก็คือเป็น baby cot ของน้องนวานั่นเอง ซึ่งรอบนี้นะคะ น้องนวาก็คือนอนกับคุณตาคุณยายนะ น่ารักมากๆเลย baby
แต่ว่า baby cot ส่วนใหญ่นะว่าไม่ได้ใช้หรอก
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะชอบไปนอนกับตากับยาย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกอย่างทุกคนจะสังเกตดูดีๆว่าทุกอย่างจะเป็นไม้หมด คือเขาจะไม่ได้แบบว่าเอาอะไรก็ตามที่แบบเขาเรียกอะไรเป็นวัสดุอย่างอื่นมาทำอะไรอย่างเงี้ย
ถูก เป็นอย่างอื่นเลยอ่ะ ใช่ เพราะเขาอยากจะให้เราใกล้ชิดกับ nature กับธรรมชาติแบบ 100%อ่ะแม้กระทั่ง่แบบอะไรเล็กๆ
ใช
เช่นแปรงสีฟันหรืออะไรเงี้ย
ก็เป็นไม้เหมือนกัน
ก็จะเป็นไม้หมดเลยนะคะแล้ว
ไม่ใช้พลาสติก
baby cot ก็คือเป็นไม้ ทุกอย่างเป็นไม้มุ้งอะไรเงี้ยมีอยู่แค่นี้เท่านั้น่
ใช
นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นส่วนของห้องนอน2นะ
ใช่ มาบริเวณส่วนกลางนะครับ ตอนนี้ก็คือหนูแตกรังมากเลยเพราะคนอยู่เยอะมาก
โด
นะ
หนูแตก
ไอ้
ฝั่งนี้
ลังจริง
เต้าไอ้เต้า
มาดูกัน
มาดูห้องนี้กันก่อน เราผ่านห้องสนุกพอดีที่นี่มีห้องสนุกส่วนตัวนะคะทุกคน
ย่า
เดี๋ยวแอบขึ้นไปดูกัน
เฮ้ยมาแล้ว
อะไรอะไร ต้อนรับหน่อย เรียกหน่อย เรียกมาม่าหน่อยมาม่ามาม่า มาม่า ใครชื่อนาวายกมือขึ้น นาวาสนุกไหม ชอบไหม
ชอบ
ชอบ รักมาม่าไหมไหนรักมาม่าโชว์หน่อยรักมาม่า มารักมาม่าก่อน <laughs> ไปนาวาพาทัวร์หน่อย เราเข้าไปดูเขาเล่นอะไรกัน
มาพาทัวร์นะมาพาทัวร์
นี่นะคะก็คือเป็นห้องสนุกนะคะ ซึ่งทุกคนก็กำลัง enjoy กันอยู่นะคะ
แล้วเราก็ไปอยู่เกมเขา
ใช่ สนุกไหมคะ
อ๋อสนุกมากเลย
ทำไมดูเรียบร้อย สนุกมากเลยครับ นะคะ
คนนี้ชอบ
ไม่ชอบชอบมาแอบดูเขาเล่น
นี่ก็ชอบ
นะคะ ไปต่อกัน อันนี้ก็คือเป็นห้องสนุกก่อนเลยห้องแรก ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากห้องสนุกแล้วนะคะ เพื่อที่มาตรงนี้บอกเลยเป็นโซนที่หมอนเยอะที่สุดนะคะ ที่นี่ก็คือเขาเหมือนแบบเป็นโรงงานผลิตหมอน
เอาเลยเอาเลย
ก็พี่ๆพนักงานโรสโกนะคะ ก็มาทำงานด้วยกันถึง10กว่าชีวิต
เออ
นะจะกลับแล้วนะคะ
คือก็ต้องบอกว่าห้องนี้เนี่ยพอทางโรงแรมคือพอเรามาพักในห้องนี้นอกเหนือจากการที่เราให้ครอบครัวมานอนแล้วเนี่ยเราก็ได้ให้ทีมงานพนักงานมาร่วมกันมาคือมานั่งทำงานกันตรงนี้นะครับก็เหมือนเป็นออฟฟิศเคลื่อนที่เลยเพราะมันใหญ่มากจริงๆแบบพื้นที่จุแบบห้องนี้คือจุ50คนยังไหวอ่ะเรื่องวะ
ใช่ ใช่ จัดงาน 50 คนก็ได้นะคะ
หรือว่าเรามาซื้อออฟฟิศที่นี่ไหม
ซื้อออฟฟิศที่นี่
หลังเนี้ยหลังนี้เลย
นี่หลังนี้เลยเหรอโอ้ยใจเย็น
ช่างมันเถอะนะคะ กลับมาต่อนะคะ กลับมาที่เรื่องของสระว่ายน้ำเนี่ยจริงๆสระว่ายน้ำหลายคนอาจจะรู้สึกแบบทำไมมันไม่ฟ้ามันไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยมันดูเหมือนเป็นตะไคร่ตะไคร้เขาเรียกว่าอะไรนะ
แต่จริงๆดี ตะไคร่ตะไคร่
ตะไคร่นะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็จะมีคอนเซปต์ของเขา ซึ่งเขาจะรู้สึกว่าแบบอยากให้มีความเหมือนเราอยู่แบบสระมรกตอะไรอย่างเงี้ยมี feeling เหมือนแบบอยู่น้ำตกอะไรเงี้ย
ธรรมชาติ สมรกต
ก็เลยอยากให้เป็นสีเขียว
ใช
ขจีแบบนี้ก็ได้
่
feeling ไปอีกแบบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ห้อง
ใช่
master bedroom
ก็มาต่อที่บริเวณส่วนกลางนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็พนักงานโรสโกทีมโรสโกก็อยู่กันเยอะมากเมื่อกี้ก็เป็นหนูแตกรังกันเลยนะฮะ
เยอะสุด
ตรงนี้ก็คือเป็นโซนที่แบบว่าเอาไว้แบบปาร์ตี้กินข้าวดูวิวทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ เป็นส่วนกลางที่ใหญ่ที่สุดในตรงนี้
ใช่
แต่ตรงนี้ค่ะทุกคนมีห้องเย็น
ๆห้องเย็น
ทุกคนไปดูห้องเย็นนะจริงๆห้องนี้จะเป็นห้องที่เขาจะแบบเอาแบบขนมมาเสิร์ฟเรา แล้วก็เอามาแช่ไว้ในห้องนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตอนนี้มันไม่เหลือแล้วค่ะทุกคนมันไม่เหลืออะไรแล้วเพราะว่าพี่ๆกินหมดเลยนะก็คือจะเป็นเหมือนโซนแบบน้ำแข็ง
จริงๆมันจะมี
มันจริงๆเขาจะแบบมีเบอร์เกอร์ให้เรากินอะไรอย่างเงี้
ขนมเต็มเลย
อืมอืม
ย แล้วก็เป็นห้องที่แบบเย็นเลย
เหมือนห้องนี้เป็นตู้เย็นให้เราเลย
เหมือนเป็นตู้เย็นให้เราอยู่นานไม่ค่อยได้
ใช่
ถ้าหนาวไปดีกว่า
เออ
ตอนนี้นะคะเราก็ออกมาจากห้องเย็นแล้ว แล้วก็มาอยู่ที่ตรงหน้า Master Bedroom
ใช
ห้อง่ที่ใหญ่ที่สุดของบ้านหลังนี้
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเราพาไปห้องนี้ก่อนเลย
ได้เลย
นะคะ ห้องนี้เปิดมาเป็นห้องอะไรมาดูกัน
อ่า
คือมีหลายห้องมาก Master Bedroom คือแบบบางทีก็หลง
อืม
นี่ก็คือเป็นห้องน้ำนะคะ
เป็นห้องแปรงฟันล้างหน้า
ใช่เป็นห้องแปรงฟันก่อนยังไม่ใช่ห้องน้ำนะ คือเขาแยกเยอะมากนะซึ่งตรงนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำอ่างอาบน้ำ
อืม
his and her
อ่างล้างหน้า
อ่างอาบน้ำ
อ่างอาบน้ำเลยเหรอตรงเนี้ย
เอาใหม่อ่างล้
อาบน้ำนาวาสิอย่างเงี้ย
างหน้านะคะ ซึ่งเขาก็จะเป็นสัดเป็นส่วน ทุกอย่างเขาทำมาจากไม้หมดเลยนะคะแม้กระทั่งไม้ไผ่นะแม้กระทั่งราวตากผ้า
อันนี้ไม้ไผ่
พอมาตรงนี้นะคะ เราจะไปเจอกับห้องอาบน้ำของเราห้องที่หนึ่งก่อนนะ เราจะออกมาเจอกับต้นไม้ใบหญ้า <laughs> ตอนกลางคืนก็คือ มองซ้ายมองขวากับสัตว์โลกน่ารัก
ในนี้ ก็จะเป็นบริเวณห้องอาบน้ำนะครับผมซึ่งมันจะมีห้องอาบน้ำสองแบบคือ indoor กับ
Indoor กับ outdoor ทุกคนดูนะ
outdoor
นี่ห้องอาบน้ำเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ต่อเรายังอยู่ในห้องน้ำอยู่นะคะ
บริเวณนี้นะครับก็จะเป็นอ่างอาบน้ำที่ไม่ได้ใช้เลย
อ่างแช่ตัวนะคะ ซึ่งเป็นอ่างแช่ตัวแบบโรแมนติกกลางแสงจันทร์ใช่ไหมคะ
ซึ่งปกติแล้ว ถ้ายุคโซเชียลมีเดียแบบนี้เราควรที่จะตีฟอง
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปเพราะ
แต่ไม่
อืม
ว่าเราไม่ได้ใช้เลยใช่เพราะเรามาทำงานจริงจัง
ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ถ่ายอะไรเลย ใช่นะคะ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็นอ่างแช่ตัว แต่คือมันก็เสียวๆอยู่นะ แบบแช่ไว้ก็กลัวมีอะไรมาแช่ด้วยอะไร
ใช
เออตกลงมา
แบ่บน้องๆสัตว์โลกน่ารักของเรา และตอนนี้นะคะ เราก็มาอีกห้องหนึ่งแล้วนะ คือเราเดินตรงมาเพื่อมาอีกห้องอีกฝั่งหนึ่ง ห้องนี้นะคะจะกลายเป็น walk in closet นะคะ เมื่อกี้เป็นอ่างล้างหน้าต่างๆ ตรงนี้เป็นห้องแต่งตัวค่ะทุกคน ไปดูกัน เป็น walk in closet ที่แทบไม่มีไฟเลยนะคะ มันจะสลัวสลัวนิดนึงตามสไตล์ เพราะว่าเหมือนถ้าเราใช้ชีวิตอยู่ในถ้ำหรือกับธรรมชาติจริงๆก็จะไม่ค่อยมีไฟอยู่แล้ว เหมือนเราต้องถือเทียนใช่ปะ
ใช่ กลางคืนคือแบบว่าบางทีเราจะหาเสื้อผ้าเนี่ยเราต้องเปิดแฟลชหาเสื้อผ้ากัน
อืมโอ้โห ลึกลับมาก
เสร็จแล้วเราก็จะออกมานะคะ ตรงนี้ซึ่งเห็นไหมพอรีวิวไปรีวิวมากลับมาอยู่ที่เดิม
อ๋อ
นะคะ ทางนี้คือเป็นโซนอาบน้ำแต่งตัวทุกอย่างเลยนะคะ แต่ว่าคราวนี้เราจะมาดูห้องนอนของเรากัน
ใช่
นี่ยังไม่ถึงห้องนอนเลยใช่ไหม
อันนี้คือ master bedroom
ยังไม่ถึงห้อง นอนนะคะทุกคนไปพอเข้ามาตรงนี้นะคะ ก็คือเป็นห้องปกติเลยนะคะ มีเตียงมีอะไรแล้วก็สิ่งสำคัญของที่นี่จะต้องมีมุ้งทุกห้องบางทีก็จะมีแบบมาลงแมลงเยอะมากๆเหมือนกันนะคะเขาก็จะมีมุ้งเพราะฉะนั้นเราก็จะปลอดภัยเวลาเรานอน เสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่มีอยู่กับ Master Bedroom เนี่ยก็คือจะเป็นห้องนอนต้นไม้
นี่คือ tree house
เขา จะเรียกว่า Tree House นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูกัน
ใช่
ต้องมาทางนี้ค่อนข้างลึกลับ
ซึ่งปกติแล้วถ้าเราอยากจะไปเล่นสไลเดอร์ต้องไปผ่านทาง tree house
อืม
ไปดูกัน
คราวนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปห้อง Tree House ซึ่งจะอยู่ติดกับ Master Bedroom เลยนะคะ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปกัน จริงๆเขาบอกว่าห้องนี้เหมือนเป็นห้องที่แบบเป็นห้องพิเศษสำหรับเด็กๆเด็กโตที่แบบมากับคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็อยากที่จะแบบว่านอนกันเองพี่น้องเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ลงสไลเดอร์ได้เลย ก็จะมีความเป็นกิมมิคของที่นี่ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกันนี่ เขาก็จะเขียนไว้ว่า Tree House
อืม
ไปดูกัน ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นเตียง2ชั้น2เตียงก็เท่ากับนอนได้ทั้ง4คนเลยนะ
ใช่
คะ แล้วก็ตรงนี้ก็คือสามารถออกไปนะคะ ลงสไลเดอร์ได้เลย ช่างมันเถอะ แล้วเสร็จแล้วนะ
นี่ สไลเดอร์
ตอนนี้นะคะเราก็คือยังอยู่ชั้นเดิมอยู่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินที่เราจะเดินไปอีกห้องหนึ่งซึ่งอยู่ข้างล่างแล้วก็เป็นใต้ดินนะคะ ซึ่งก็จะเป็นห้องที่เหมือนกับห้องทั่วไปนะคะ มาตรฐานเดียวกันนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญคือเราเดินไม่ไหวแล้วค่ะทุกคน
แต่มันกว้างจริง
เดี๋ ยวเราจะต้องรีบกลับบ้านแล้วถ้าเราเดินออกมาเราจะไม่ได้กลับบ้านนะคะ แต่คือก็จะเป็นห้องที่คล้ายๆกัน แต่ว่าเราจะพาไปดูชั้น2ดีกว่าว่ามีอะไรอีกที่น่าสนใจ
ๆป่ะ
ทุกคน
เหนื่อย
แค่เหนื่อยทั้งคนถ่ายทั้งคนกำลังถ่าย
จริง ดูดิโอ้โหเห็นว่าต้องไปเดินไปนู้นยิ่งไกลมาก
ทุกคน มันสุดลูกหูลูกตาไหมคะ
กว้างสุด
เราขึ้นมาอยู่ชั้น2แล้วแล้วก็แบบคือ เหนื่อยมากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะคะ ก็คือเดี๋ยวพวกห้องนอนย่อยเนี่ยเราอาจจะไม่ได้พาเข้าไปแล้วเพราะก็จะเหมือนกันหมดนะแต่เราจะพาไปดู facility อื่นๆนะซึ่ง
ๆหายใจไม่ทัน
เหนื่อยพอเข้ามาชั้น2เนี่ยก็คือจะเจอกับห้องนั่งเล่น ไปดูห้องนั่งเล่นกันนะคะ ที่เป็นวิว sea view ที่แบบสวยมากเหมือนกัน ห้องนั่งเล่นก็คือมีความใหญ่มากค่ะทุกคน แต่ว่าเตียงเนี่ยก็จะเปลี่ยนโทนและเป็นโทนสีฟ้านะคะ ปกติเป็นสีเขียวเหลืองนะคะ ส่วนตรงนี้พอออกไปข้างนอกค่ะทุกคนก็จะพบกับ sea view ตรงนี้คือตีแบดได้เลยอะพี่เฟียส
จริง
ตีแบดเลยไหม
กว้างมากอ๋อเหนื่อย
กว้างมากนะ
แค่เดินก็เหนื่อยแล้ว
วันนี้เราเหนื่อยมาก
เออ
นะคะ พอเชื่อมมาจากห้องนั่งเล่นนะคะเราก็จะมาสู่ห้องทำงานถามว่าได้ใช้ไหมคะ
ใช้
ใช้เนาะนะคะตรงนี้ก็คือเป็นโต๊ะประชุมงานประชุมไปดูวิวทะเลไปนะคะจริงๆแบบเป็นห้องที่แบบดีมากเลยเราจะพาทุกคนไปดูอีกที่หนึ่งที่เป็นแบบ signature ของห้องนี้ก็คือห้องสปา
นี่ โอ
นี้่ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นห้องสปานะคะที่แบบเป็นอยู่กับธรรมชาติ
ตรงนี้ดีมาก
เป็น sea view ด้วย
ดู relax relax สุด
นึกภาพแบบนอนนวดตรงนี้นะฟินมากถามว่าได้ใช้ไหม
ๆใช่ ไม่ใช่ปะ
ทำงานไม่ได้ใช้นะคะ
เออ
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะการรีวิวให้ครบนะคะแต่จริงๆก็คืออย่างที่เราบอกไม่ได้พาไปดูห้องนอนอื่นๆนะคะเพราะว่าก็จะเหมือนกันหมดนะคะอยากจะพามาดูแบบที่มันเป็น signature มากกว่าหรือ facility ของเขามากกว่าซึ่งข้างหลังเนี่ยที่ทุกคนเห็นก็คือจะเป็นลานกว้างๆนะคะที่แบบเราสามารถทำกิจกรรมตรงนั้นได้อีกหรือจะเล่นอะไรหรือแบบเห็นเขาว่ามีทำโยคะทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็สามารถมาอยู่ตรงนี้ได้นะคะคือ facility เขามีแบบเยอะมากๆแล้ววารู้สึกว่าเดินเยอะมากนะคะแล้วก็อย่างที่บอกคือทั้งหมดมี2ชั้นบวกห้องนอนใต้ดินอีก1ชั้นนะคะก็เกือบจะ3ชั้นแล้วถามว่าแบบความรู้สึกก็คือรู้สึกว่ามันคุ้มมากอะรู้สึกว่าแบบอยู่แล้วมัน relax จริงๆแล้วก็รู้สึกแบบว่ามันอยู่กับธรรมชาติจริงๆมันการมาโซนเนว่าไม่ได้เป็น feeling ที่เราจะมาแบบอยู่แล้วใช้ชีวิตหรูนะไม่ได้แบบว่าเอ้ยฉันมาใช้ชีวิตหรูฉันจ่ายแพงๆมาใช้ชีวิตหรูหราไม่ใช่นะคะแต่ว่าอยู่ที่นี่คือเป็น experience เป็นประสบการณ์เป็นความ creative ของรีสอร์ทมากกว่าที่อยากให้แขกทุกคนเนี่ยรวมถึงแบบบางคนที่แบบเขาอยู่ต่างประเทศที่เป็นชาวต่างชาติมาเนี่ยได้สัมผัสความเป็นแบบธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติจริงๆอยู่กับบ้านหลังไม้ๆแต่ความสบายมันก็ยังมีอยู่นะคะแต่ว่ามันก็จะมีความที่ทำให้เราได้กลิ่นไอธรรมชาติในทุกๆเรื่องเลยก็วันนี้หวังว่าทุกคนจะ experience ไปกับพวกเราแล้วก็ <coughs> ตอนนี้ก็คือไม่มีใครมาปิดด้วยเพราะพี่หนึ่งก็คือไปเคลียร์ค่าใช้จ่ายแล้วก็ไปคุยงานอยู่นะคะ
อืม
วาวก็ขออนุญาตปิดตอนนี้เลยนะคะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะสนุกไปกับเราครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปไหนต่ออย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย
สำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบคลิปของเรานะครับในช่อง Crazyus ของเรานะครับ อย่าลืม
กดติดตาม
เอ้ยกระดิ่ง เอ้ย subscribe กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
กดแชร์
กดทุกอย่างเท่าที่จะกดได้ด้วยนะคะ
และเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับ แล้วเราจะพาทุกคนไปบ้านไปกินไปเที่ยวไปดูไปทุกอย่างในทั่วโลกเลยครับ
โอเค
บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ